ผู้การแต้มเนี่ย วิเคราะห์อาวิชัยอาแต้มใช่ไหมผู้การแต้มวิเคราะห์เรื่องคดีแตงโมเนี่ยคือการที่ มีคน ไปทดลองนั่งเรือแล้วทำเป็นตกอะไรเนี่ยผู้การแต้มก็บอกว่ามันไม่ทำให้รูปคดีเปลี่ยนไปนะครับไม่ทำให้รูปคดีเปลี่ยนไปสาเหตุไม่ทำให้รูปคดีเปลี่ยนไปเพราะว่า ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยที่ผ่านมาตำรวจตั้งข้อกล่าวหาแล้วว่า กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคือบอกว่าแตงโมเนี่ยพลัดตกเรือไปเป็นคดีอุบัติเหตุนะครับเป็นคดีอุบัติเหตุนะครับ พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนส่งอัยการไปแล้วนะครับส่งอัยการไปแล้วอัยการส่งฟ้องศาลไปแล้วคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลนะครับ ถึงจะมีใครไปทดสอบอะไรต่ออะไรเนี่ย นะครับแต่ว่า ในสังคมออนไลน์นะครับเขาจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาทดสอบนี่มันน่าจะจริงเว้ย หล่นลงไปใบพัดมันไม่มีทางที่จะไปฟันคุณแตงโมได้นะครับสังคมเชื่อนะครับ DSI ก็รับเป็นคดีสืบสวนเพราะสังคมสนใจมากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าการสืบสวนของ DSI เนี่ย จะไปล้ม อำนาจของพนักงานสอบสวนที่ส่งไปที่อัยการได้นะครับคือยังรื้อคดีไม่ได้นะครับแต่อัยการก็จะมีอำนาจสืบสวน หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับหาวัตถุพยานนะครับ DSI เขาอาจจะ มีไม้เด็ดก็ได้นะครับเมื่อก่อน DSI เขาไม่มายุ่งนะเขาถือว่าตำรวจดำเนินคดีไปแล้วนะครับ แล้ว ถ้า DSI เขาได้พยานหลักฐาน หรือ ไอ้ผู้ต้องหาที่บนเรือคนใดคนหนึ่งมากลับว่าเรื่องจริงๆมันเป็นอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเขาถึงจะเสนอไปที่อัยการสูงสุดเพื่อรื้อคดีได้นะครับกับคุณแม่คุณแตงโมจะมาขอให้รื้อคดีผมคิดว่า คงจะลำบากนะคงจะลำบากนะครับ ส่วนตัวผมก็เข้าใจว่าคุณแตงโมเนี่ยโดนฆาตกรรมนะครับ อาจจะไม่พอใจอ่ะเขาอาจจะขอร่วมเพศปลุกปั้มกันหรือพูดขัดหูกันอะไรกันนะครับก็โดนทำร้ายร่างกายแล้วก็ถีบตกเรือผมสันนิษฐานว่าเป็นแบบนี้จะถูกจะผิดนะฮะ ผมสันนิษฐานว่าเป็นแบบนี้นะครับ มันก็นักสืบเขาก็จะมองหลายทางนะผมก็มองว่าเวลาสืบเนี่ย ผมมองว่า เขาสันนิษฐานได้หลายทางครับนั่นเป็นแนวทางของนักสืบครับประเด็นมีกี่ประเด็นเขาจะนั่นหมดครับแต่เราจะไม่ฟันธงนะครับ ที่เขาไปวิเคราะห์ว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับท่านแต้มวิเคราะห์อุบัติเหตุเพราะ ไอ้พนักงานสอบสวนสอบพยานบนเรือแล้วไอ้พยานบนเรือครั้งแรกเป็นพยานนะครับมันเตรียมกันมาก่อนนะ มันถูกสอนโดยผู้ชำนาญการด้านกฎหมายมาก่อนนะครับ ก็เลยให้การเป็นแนวทางเดียวกันนะตำรวจก็ ไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับไอ้เรื่องขับเรือตกเรือนะครับก็วิเคราะห์ว่ามันน่าจะพัดตกเรือเป็นอุบัติเหตุและใบพัดมันฟันนะครับ ตำรวจ ไอ้ชุดที่มาลองเนี่ยแม่มันน่าจะลองตั้งแต่ตอนเขากำลังสอบสวนนะทำคนตกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตอนนั้นนะถ้าไปทดสอบตอนนั้นนะไอ้อัจฉริยะคุณ ปานเทพอะไรเนี่ยนะครับไปลองนะผมว่ามันจะทำให้พนักงานสอบสวนเวลานั้นเชื่อนะ เชื่อว่าไม่ใช่บาดแผลไม่ได้มาจากใบพัดฟัน นะครับคือคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปก็มองว่าตกไปแล้วใบพัดเรือมันอยู่ท้ายเรือเนี่ยฟัน แต่พอเข้าไปทดสอบแล้วหล่นไปไอ้แผ่นหลังมันไปเจอน้ำต้านเข้าเรือมันเร็วไปยังไงแม่งก็ฟันไม่ได้ใบพัดนะครับและบาดแผลเนี่ย และผมจริงๆนะผมเชื่อคุณบินบรรลือฤทธิ์นะ ผมนะโดยส่วนตัวถ้าผมเป็นพนักงานสอบสวนผมเชื่อคุณบินบรรลือฤทธิ์นะ บินบรรลือฤทธิ์เนี่ยมันเก็บศพถือว่ามีประสบการณ์สูงมันเก็บศพ มาผมว่าเป็นเยอะอะจำนวนเยอะเป็นพันๆศพนะครับแล้วเขาจะรู้จะมีประสบการณ์อันนี้เขาถือว่ามีประสบการณ์ถึงคุณบินบรรลือฤทธิ์ไม่ใช่คุณไทยใช่ไหมผมไม่รู้ว่ามันพี่น้องกันนะหน้าแม่งคล้ายกันไอ้ไทยไอ้บินเนี่ยนะฮะ เขาก็ถือว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้ชำนาญการที่ศาลตั้งนะ ผมมองว่าเขามีประสบการณ์นะครับไม่รู้บินไทยก็ไม่รู้ FC ก็บอกว่า ไม่รู้ว่าแม่นก็อย่างนั้นแหละนะครับมันหนวดเขาเหมือนกันนะ <laughs> ทั้งไทยทั้งแท็บทั้งบินอะไรก็ไม่รู้นะไอ้คนเก็บศพเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องไปดูไอ้นี่ด้วยต้องไปดูแพทย์ที่ชันสูตรนะครับแพทย์ที่ชันสูตรนะครับ สมมุติว่าแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจชันสูตรแล้ว เขาไม่เชื่อจะไปพิสูจน์ซ้ำก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนไง เราไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนไง ก็ไม่มีอำนาจไปเสือกเขาไม่ได้ นะครับสมมุติว่าห้องนี้เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นเนี่ย ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกับพนักงานสอบสวนเข้าไปไม่ได้นะครับ นักข่าวหรือจะมูลนิธิไปเก็บศพนะครับถ้าพนักงานสอบสวนไม่ขอร้องว่าช่วยไปเก็บศพหน่อยเข้าไปไม่ได้นะครับ ใครไม่เกี่ยวข้องเข้าไปไม่ได้นะครับ